ทุกคนเมื่อนี้ครับ หลังจากเลิกงานกลับมานะครับเราก็มาทำแกงอ่อมนะครับ แกงอ่อม ปลาดุกใส่กับผักชีนะครับ แล้วก็จะมีข้าวเหนียวปั้นๆนะครับ นี่ครับอ่าตอนนี้ก็ลองชิมดูก่อนครับ หลังจากกลับมาจากทำงานนะครับ ก็เป็นแบบเตาบ้านๆนะครับ อือหือ อือหือ อืม แซ่บมากครับ เราก็จะใส่ ที่ใส่เข้าไปนะครับ ก็เป็นหลังจากเรื่องงานจะมีปลาดุก แล้วก็เป็นมะเขือแล้วก็ผักชีนะครับ แกงอ่อมผักชีแล้วก็ พอดีวิธีการทำ ไม่ให้ดูนะครับ พอดีก็ที่บ้านก็ฝนก็ลง แล้วก็คั่วข้าวคั่วนะครับ นะครับ แกงอ่อมผักชีแซ่บๆหอมๆวันนี้หวยไม่ถูกครับ นี่ก็จัดไปครับ นี่ปลาดุกครับล้วนๆเนื้อล้วนก็จัดไปครับ นี่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ติดตามนะครับ นี่ครับก็ มันไม่ค่อยมีเวลาครับ ก็ทำงานส่วนเยอะนะครับ กลับมาบ้านก็นี่ครับ นี่ แซ่บๆแกงอ่อมนะครับ แกงอ่อมผักชีใส่กับปลาดุกมาครับแซ่บๆด้วยกันนะครับ กับบรรยากาศที่ฟ้ากำลังลง ก็หึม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  เอาโอเคครับ ฝนก็ตกแล้วครับ โอเคครับขอบคุณครับทุกการติดตามนะครับ ครับ ใครไม่ถูกหวยก็ไม่เป็นไรงวดหน้ายังมีนะครับงวดนี้ก็เอาใหม่ เอ้ยงวดหน้าก็เอาใหม่นะครับ ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
โอ้ฝนตกแล้วเข้ามาไหมลูก